คลิปนี้พวกเราจะมาสุ่มหา Skibidi Toilet หายาก
มาดูกันว่าสายเติมและสายฟรีใครจะได้ตัวดีกว่ากัน
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
วันนี้พวกเราจะมาสุ่ม Skibidi Toilet กันนะพวกนาย
โอ้โห
อ้าว
นี่อย่าบอกนะว่ามันเป็นเกมแบบเดียวกับที่เราเคยเล่นน่ะไอ้สุ่มออร่าน่ะ
ใช่เลยฉลามแบบเดียวกันเลยว่าใช้ดวงทั้งหมดที่มีของเราแน่
โอ้โห
เฮ้ย เรื่องการใช้ดวงนี่ฉันไม่ชอบเลย
งั้นทำไมอ่ะนายชอบใช้กำลังเหรอเอเลี่ยนเดี๋ยวฉันต่อยให้แม่
โอ้
ไม
ยเอ้ยใจ่เย็นใจเย็น
โอ้จะหาเรื่องฉันซะแล้ว
โอ้ใจเย็นห้ามเลยห้ามห้ามอย่าทำอะไรกันนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาหัวกระแทกก่อนเลย
โอ้โหโหย
นี่แน่โขกเลย
มาพวกนายกดได้เลยว่าครั้งแรกมาดูสิมันก็จะมีเหล่าแบบว่าห้องน้ำแล้วก็มีตัวต่างๆนะทุกคน
โอ้โห ฉันได้หนึ่งในสี่อ่ะ
เออฉันได้หนึ่งในสอง
โอ้แสดงว่าฉลามดวงดีสุดนะเพราะฉันได้หนึ่งในสองเหมือนกันเว้ย
โอ้
แล้วพอเราได้ตัวพวกนี้มานะพวกนายเราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นตัวพวกนี้ได้ด้วยนะเว้ยนี่เห็นไหม โอ้โหย
น่าได้ถอดส้วม
เออ Skibidi Toilet Toilet Toilet
ว้าย
ที่สำคัญนะพวกนายคือเกมเนี่ยเขาใจดีนะเว้ยเราสามารถกด auto roll ได้ตอนเริ่มต้นเลยนะเว้ย
โอ้
โอ้โห
เอ้นี่เราลองกด auto roll สิพวกนายดูลองกดดูเห็นไหมนี่ auto เลยไง
โอ้ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนเกมนู้นเลย
แต่ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้คือสั้นแน่นอนนะ <laughs> ไม่ต้องห่วง
ว่าแต่มาสู้กันได้ไหมล่ะเนี่ย
เออทำอะไรได้บ้างอ่ะ
จริงๆมันสู้ก็ไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าใช้จินตนาการก็สู้ได้อยู่เนี่ยคิดว่าสู้แล้วกันนะเออ ไหนดูในร้านค้าก่อนสิมีอะไรซื้อบ้างคือมันสามารถซื้อ spin เร็วได้ด้วยเหรอเนี่ยโอเคซื้อเลยมาราคาเก้าสิบเก้า Robux เท่านั้นโอเคทุกคนจะได้ไม่ต้องมีแอนิเมชันนะคะผมแล้วก็ผมจะมาซื้อโหมีดวงให้ซื้อด้วยพวกไหน
โอ้
ไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยซ้ำ
ทำบุญนี่คือเราไม่รู้จะได้ตอนไหนแต่ถ้าเกิดว่าซื้อ Robux ได้แน่นอนตอนนี้ กดซื้อเลย เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยดีกว่าว่าสายเติมกับสายฟรีใครจะได้ตัวที่หายากกว่ากันนะโอเคไหม
โอเค
อ่ะลองวัดดู
เดี๋ยวแบบลองสุ่มสักประมาณห้านาทีแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคนโอเคมาสุ่มเลยอาหา
โอ้โห
เออดวงพวกนายทำจากอะไรเนี่ย
ทำจาก Robux ไง
แต่ว่าฉันได้จากดวง
โอ้โห ของเอเลี่ยนนี่อย่างเท่เลยอ่ะ
เออฉันบินได้
เอเรื่องของนายมันหนึ่งในเท่าไหร่วะของฉันมันมองไม่เห็นแน่
ของฉันหนึ่งในร้อยเจ็ดสิบห้า
ว้า
โอ้โห
ว
เยอะกว่าฉลามตั้งร้อยหนึ่ง
ส่งของฉันคือหนึ่งในพันสองร้อยห้าสิบนะพวกนาย
ว้าวนี่ขนาดนายเติมดวงเนี่ยยังได้แค่พันเดียวเอง
โอ้โห
เออแต่พวกนายสามารถดูในคอลเลคชันได้นะเว้ยว่ามันมีตัวอะไรบ้างนี่อันนี้คือโอ้โหเราได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยฉันก็ได้เพียบเลย
โอ
โอ้โห้ ส่วนฉันอะไรเอ่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ส่วนมากที่ฉันยังไม่ได้คือจะอยู่ด้านล่างๆทุกคนไม่แน่ใจว่าหายากนี่คือจะหลักล้านหลักอะไรหรือเปล่านะเว้ยนี่ไม่แน่ใจนะ
ถ้าขนาดนั้นต้องใช้ดวงขนาดไหนล่ะเนี่ย
เออใช้คงเอื้อมไม่ถึงแน่ๆเลย
และตอนนี้คือ quest ของฉันมาสำเร็จแล้วพวกนายคือเราสามารถที่จะรับของได้ด้วยนะนี่กดรับไปเลย quest สำเร็จแล้วโอเครับมาแล้ว
ได้มาร้อยเหรียญเอาไปทำอะไรนะ
เออเอาไปทำอะไรเนี่ย
เราลองเดินไปดูดีกว่านี่คือเป็น leaderboard นะทุกคนแล้วตรงกลางพวกนายมีคำว่า craft ด้วยมาดูซิคืออะไรอ๋อเดี๋ยวอ๋อ
โอ้
ไอพวกของ craft คืออ๋อเหมือนเกมออนไลน์ไงที่เราต้องหาแมวแน่
อ๋อครับดวง
อ๋อ
เออนี่
ว้า วเลยแต่ละอันรู้สึกว่าหายากมากเลยอ่ะ
เออไม่ใช่เล่นๆแล้วเนี่ย
เขามีให้เราเลือกนะระหว่างจะหาตัวมา craft หรือว่าจะเติม Robux
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเรา craft ทีจะได้ดวง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
เฮ้ยอย่าถูกหลอกให้เสีย Robux นะเจ้ากบ
ตั้งสี่ร้อยสี่สิบเก้า Robux เลยนะ
ไม่เป็นไรยอมถูกหลอกเว้ยซื้อเลย
<laughs>
จะได้มีตัวหายากกว่านี้ไงไอ้พันสองร้อยห้าสิบมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่โอเคซื้อเลยอ่าเรียบร้อย
เออนายได้ตัวมาด้วยเปล่าเนี่ยจะเกิบ
โอ้ยเออได้ตัวมาว่ะเท่าไหร่นี่ดูดิพวกไง
ว้ายตัวยังใหญ่โอ้
โอ้โหเดี๋ยวตัวนี้คือเป็นระดับ Exclusive นะไม่มีหนึ่งในเท่าไหร่ว่ะ
โอ้โห
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่มันหนึ่งใน exclusive
อ๋อและตัวนี้คือเป็นตัวรองสุดท้ายของในช่องนี้ด้วยทุกคนโอเคเลยตรงนี้มีเป็น เอ เอฟ เค Zone ด้วยทุกคนครับแล้วก็มีเป็นเอ้ยพวกนายมาดูตรงนี้ดีมีคำว่าอัปเกรดว่า
อ่ามีดวงนะแล้วก็ low speed แล้วก็ stock rate
คือเราสามารถใช้เหรียญในการอัปเกรดตรงนี้ได้นั่นเองนะทุกคน
โอ้โห แล้วเหรียญเราทำได้จาก quest เท่านั้นนะนะ
เออ
เออแต่ตอนนี้ไม่มี quest ได้ทำว่ะ
ก็ quest หมดแล้วอะ
แล้วจะไปหาเหรียญจากไหนล่ะเนี่ย
โอ้ยไปขอทานเราก็ได้มั้งอ๋อพวกนายก็ทำไปเล่นไปนะเนี่ยขนาดไม่ได้เติมยังแบบหลักเจ็ดร้อยหลักห้าร้อยเลยนะ
<laughs>
ส่วนฉันก็มีแค่เจ้าหนี้เนี่ยแหละ
เออแต่ก็อ่อนกว่าฉันอยู่ดี
เอออ่อนกว่าเอเลี่ยนว่ะเอเลี่ยนดวงดีเฉย
เออฉันได้ระดับ epic เลยนายยังแลอยู่อ่ะฉลาม
แต่ของฉันเท่กว่านะ
อ๋ออยู่ในส้วมนี่คือเท่ใช่ไหม
เออเท่กว่าตรงไหนเนี่ยเออว่าแต่นายได้มากกว่าหนึ่งพันเนี่ยอาจจะเกิบอ่ะ
เจ๊
ตอนนี้คือตัวที่ฉันได้มากสุดในการที่ไม่ได้เติมนะคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมแม่
เฮ้ยนึกว่าจะมีตัวที่เก่งกว่านี้
น่าจะหายากแล้วมั้งเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาสุ่มต่อสักหน่อยแล้วกันนะถ้าเกิดไม่ได้ตัวดีสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะหลังจากที่เราสุ่มแบบยาวนานทุกคนครับและนี่คือตัวที่เราได้มานะทุกคนประมาณนี้เลย
ฉันโคตรไม่มีดวงเลยเว้
เออฉลามได้ตัวเท่ากันกับฉันเลย
ย
ส่วนในเรื่องนั่นคือในไปค้ามาใช่ไหมตัวนั้นแน่
ใช่นี่คือตัว Exclusive นะ
ว้าว
โอ้โห
ว่าอย่างเท่เลย
โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้แหละนะคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ